ปรัชญาของปาลาดิโน่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆเน้นตั้งรับแบบตัวต่อตัวนักเตะจะดันเกมขึ้นสูงตามตำรับฟุตบอลยุคสมัยใหม่บีบพื้นที่แย่งบอลแดนบนซึ่งระบบดังกล่าวนะครับมันทำให้พื้นที่การเล่นของฝั่งตรงข้ามลดน้อยลงและบีบให้คู่แข่งนั้นต้องพยายามออกบอลเร็วซึ่งก็แน่นอนครับเมื่อคุณรีบร้อนโอกาสที่จะเสียบอลมันก็มากขึ้นและก็เข้าทางของฟิออครับจากวิธีการเล่นแบบนี้แหละครับมันจึงทำให้ฟิออเรนติน่านั้นเป็นทีมที่ได้ประตูจากการตัดบอลในแดนคู่แข่งเยอะที่สุดบนเวทีกัลโช่เซเรียอาของซีซั่นนี้ ผมบอกอยู่เสมอว่าผมต้องการพาฟิออเรนติน่านั้นกลับไปอยู่ในจุดที่เมืองฟลอเรนซ์และแฟนบอลวิโอลาสมควรได้รับตอนนี้เราเข้าใกล้การเป็น7สาวน้อยแล้ว
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับช่องทางเราเหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังเดินหน้าไปเรื่อยนะครับใกล้ถึงหลัก1ล้าน sub แล้วใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับลองหันไปมองตารางคะแนนของศึกกัลโช่เซเรียอานะครับผมว่าณตอนนี้เนี่ย อาจจะมี1ทีมที่สร้างความแปลกประหลาดใจครับนั่นก็คือฟิออเรนติน่า ม่วงมหากาฬเนี่ยแหละครับถ้าชื่อชั้นเราย้อนกลับไปสัก20 ปีที่แล้วนี่คือหนึ่งในทีมที่มีเสน่ห์มากๆครับแต่ด้วยปัจจัยปัญหาหลายๆอย่างครับทำให้พวกเขาต้องเริ่มต้นกันใหม่และค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาครับโดยเฉพาะในช่วง 3-4 ปีหลังสุดและมาถึงปีนี้ครับณปัจจุบันครับผ่านไป11 เกมพวกเขาตามหลังจ่าฝูงอย่างนาโปลีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นจึงเริ่มมีกระแสพูดถึงครับว่าฟิออเรนติน่าอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ขึ้นมาท้าทายครับในการลุ้นแชมป์กัลโช่เซเรียอาซีซั่นนี้เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเดินทางมาถึงตรงนี้ได้อย่างไรพร้อมกับประเด็นที่ถูกพูดถึงว่าทุกอย่างมันใหม่หมดเลยตั้งแต่โค้ชใหม่จนไปถึงกลุ่มนักเตะใหม่พวกเขารวมตัวกันสร้างทีมได้อย่างไร ติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเราเอ่ยชื่อของคำว่าฟิออเรนติน่าขึ้นมาเพราะว่าหลายคนอาจจะมีหลากหลายความทรงจำเนาะนะฮะถ้าย้อนกลับไปยุคแบบปลาย 90 ต่อต้น 2000 เนี่ยโอ้โห คลาสสิกมากครับทั้งชุดแข่งเสื้อแข่งมันมีเอกลักษณ์มีตัวตนที่มันชัดเจนมากๆไล่เรียงไปถึงบรรดานักเตะชื่อดังหลายๆคนครับถ้าแบบโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะภาพชัดที่สุดก็น่าจะเป็นกาเบรียล บาติสตูตาครับ บาติโกพร้อมกับจอมทัพคลาสสิกอีกคนในยุคนั้นครับลุยคอสตาหรือแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆหน่อยครับเอนริโก เคียซา นูโน่ โกเมส ซึ่งก็แน่นอนครับนั่นคือช่วงความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์จริงๆครับ ฟิออวนเวียนอยู่บนหัวตารางได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปไล่เลียงไปถึงเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของอิตาลีอย่างโคปาอิตาเลียในปี 2001 ครับแต่นั่นคือเกียรติยศครั้งล่าสุดครับ ที่พวกเขาได้ชูถ้วยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นพายุมรสุมทุกสิ่งอย่างครับประดังประเดเข้ามาทั้งปัญหาเรื่องการเงินนะฮะที่ทำให้ทีมนั้นต้องตกชั้นล้มละลาย แล้วก็สร้างทีมขึ้นมาใหม่ซ้ำร้ายยังติดร่างแหไปด้วยครับในคดีดังอย่างกันโชโปลีซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงปี 2006 ครับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน จ้างวานผู้เกี่ยวข้องหลายๆคนกลายเป็นคดีใหญ่มากครับของฟุตบอลอิตาลีมันเหมือนเป็นช่วงทศวรรษที่ เจอการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายครับสำหรับฟิออเรนติน่า ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั่นแหละครับที่มันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆเจอซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งในและนอกสนามมันจึงถึงช่วงเวลาหนึ่งครับเจ้าของสโมสรนั่นก็คือตระกูลดาลาวาเล่รู้สึกอิ่มตัวแล้วครับว่าการบริหารจัดการสโมสรแห่งนี้มันอาจจะถึงทางตันแล้วสุดท้ายเขาก็พยายามครับพยายามคัดสรรหาคนที่เหมาะสมเพื่อเข้ามาเทคโอเวอร์รับช่วงต่อซึ่งคนคนนั้นมีชื่อว่าร็อกโค คอมมิโซครับ มหาเศรษฐีชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาเลียนครับเข้ามาซื้อกิจการ ในปี 2019 ด้วยมูลค่า 160 ล้านยูโรแน่นอนครับว่าการเปลี่ยนถ่ายตรงนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายความรู้สึกมากอย่างตัวแทนของตระกูลดอลลาร์วัลเล่นะครับก็ยอมรับครับว่า มันเจ็บปวดอยู่ในใจเหมือนกันครับแต่พอได้คุยกับเจ้าของใหม่อย่างคอมิโซเนี่ยจึงทำให้พวกเขานั้นค่อนข้างจะวางใจได้เดียโก้ดอลลาร์วัลเล่ครับตัวแทนของตระกูล ซึ่งเคยเป็นเจ้าของสโมสรแห่งนี้ครับเปิดเผยบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนในครอบครัวครับเสียใจอย่างมากทั้งตัวผมและอันเดรียพี่ชายของผมแต่สุดท้ายแล้วเราคิดว่าเราตัดสินใจถูกต้องที่มอบสโมสรแห่งนี้ให้กับคนที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงปัญหาของเราก็คือการหาใครสักคนหนึ่งครับที่จะเข้ามาการันตีอนาคตให้กับฟิออเรนติน่าได้ และเราก็ทำได้สำเร็จเราพยายามทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นดีที่สุดครับช่วยเขาด้วยการส่งมอบทีมที่ดีมากๆพร้อมที่จะต่อยอดไปถึงอนาคตเพื่อการลงทุนสำหรับเขานั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังครับเข้าสู่ยุคของคอมมิโซนะครับมีหลากหลายช่วงเวลาที่มันดูดีขึ้นมาเช่นในยุคของวินเชนโซ มอนเตล่าครับกุนซือวัยหนุ่มที่เข้ามาแล้วสร้างสีสันอย่างมากครับแต่สุดท้ายแล้วผลงานก็คือแค่ รอดตกชั้นครับมีคะแนนเหนือจากอันดับตกชั้นเพียงแค่3แต้มเท่านั้นจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนโค้ชไปเรื่อยๆครับเชซาเร ปานเดลี่เข้ามาคุมทีมรอบที่2จูสเป ยาคินีคุมทีมอีก2รอบจนกระทั่งมาถึงวินเชนโซ อิตาเลียโนครับเข้ามาคุมทีมในปี 2021 ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยภาพใหญ่ๆก็คือสโมสรเริ่มนิ่งแล้วครับ การมีเจ้าของใหม่นำมาซึ่งการหมุนเวียนเงินในบัญชีที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงคนในตำแหน่งหลากหลายนะฮะในบอร์ดบริหารต่างๆ ก็นำมาสู่ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารฟุตบอลที่ดีกว่าเดิม ในช่วงแรกๆเราอาจจะต้องใช้คำว่าเป็นช่วงของการซ่อมแซมครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆสร้างขึ้นมา ซึ่งช่วงแรกนะครับ ร็อกโก คอมิโซใช้เงินกับสโมสรแห่งนี้ไปมากกว่า 400 ล้านยูโร แต่ทุกอย่างถูกใช้อย่างละเอียดรอบคอบ ไม่มีการทุ่มเงินมหาศาลแบบเกินตัวเหมือนในอดีตอีกแล้วครับ พวกเขาทำธุรกิจฟุตบอลอย่างตรงไปตรงมาครับ ลงทุนในราคาที่เหมาะสมแล้วขายเพื่อทำกำไรต่อ นักเตะคนไหนได้ราคาดี พวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาทันที นับตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เข้าสู่ยุคของคอมิโซเนี่ย ฟิออเรนติน่าเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างกำไรมากมายมหาศาลครับในการขายนักเตะ อาทิ เฟเดริโก เคียซ่า และดูซาน วลาโฮวิชครับ สองคนนี้ครับขายไปให้กับยูเวนตุสได้เงินรวมกันมากกว่า 150 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นก้อนใหญ่มากๆครับ ที่นำมาเล่นแร่แปรธาตุและบริหารจัดการให้มันเหมาะสม ซึ่งพวกเขาก็ลงทุนด้วยการคัดสรรอย่างละเอียดนั่นแหละครับ และนักเตะหลายๆคนที่ถูกดึงเข้ามา ทดแทน ก็กลายเป็นตัวหลักจนมาถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ขาออกก็ยังทำกำไรอยู่เรื่อยๆครับ มันจึงทำให้สถานะการเงินและตัวบัญชีของฟิออเรนติน่านั้นดีขึ้น เสถียรขึ้น และห่างไกลจากปัญหามากขึ้น ขณะเดียวกันผลงานในสนามมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นครับ เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆหรือไต่ขึ้นพีระมิดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยแนวทางที่มันชัดเจนก็คือการลงทุนอย่างคุ้มค่านั่นแหละครับ ต้องคัดสรรอย่างละเอียด แล้วก็หาคนหรือหานักเตะที่เข้ามาแล้วสามารถจะสร้างคุณภาพได้ สร้างศักยภาพได้ และแน่นอนครับว่าสร้างมูลค่าที่มันเพิ่มเติมได้ ไล่ไปถึงการคัดสรรโค้ชด้วยนะครับ จากยุคของวินเชนโซ อิตาเลียโน มันเริ่มเห็นผลงานที่มันจับต้องได้ครับ พวกเขาไม่ต้องดิ้นรนแบบอยู่ท้ายตารางเพื่อหนีตกชั้นอีกต่อไปแล้วครับ แต่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับเลขตัวเดียว และได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปอย่าง UEFA Conference League ซึ่งพวกเขาได้รองแชมป์ 2 ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ ในปี 2023 และ 24 โดยพลาดท่าแพ้ต่อเวสต์แฮมและโอลิมเปียกอสครับ ได้รองแชมป์ 2 ปีติดเลยครับ มันอาจจะมีความเสียดายอยู่บ้างครับ แต่มันก็บ่งบอกครับว่าฟิออนั้นเริ่มเบ่งบานขึ้นมาแล้วครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่พลาดแชมป์มา 2 ปีติดนั่นแหละครับ วินเชนโซ อิตาเลียโนก็ตัดสินใจลาออก และคราวนี้ทีมงานเบื้องหลังทีมคัดสรรก็ต้องเดินหน้าครับ เพื่อหาคนเข้ามาทดแทน โดยสเปคก็คือต้องการโค้ชหนุ่มที่มีแนวทางชัดเจน และสามารถต่อยอดไปกับสโมสรแห่งนี้ได้จนกระทั่งพวกเขาไปเจอราฟาเอเล่ ปาลาดิโนครับ ถ้าแฟนบอลในยุค 2000 นะครับไปปลาย 2000 น่าจะพอคุ้นหูกันดีอยู่ครับ ปาลาดิโนเป็นเด็กฝึกหัดของยูเวนตุสครับ เติบโตขึ้นมาลงเล่นในทีมชุดใหญ่ ในตำแหน่งตัวรุกทางริมเส้นครับ เป็นปีกเป็น กองหน้าเป็นแนวรุกได้หมดเลยแต่หลังจากที่เลิกเล่นไปครับก็ ค่อยๆไปศึกษาศาสตร์ความรู้ในด้านโค้ชชิ่งเพียงแต่ว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยในการคุมทีมชุดใหญ่จริงๆเนี่ยมีเพียงแค่2ปีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเริ่มต้นคุมมอนซ่าในปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองครับ ก่อนที่จะมารับงานที่ฟิออเรนติน่าในปี 2024 เพียงแต่ว่าถ้าเราลงลึกในรายละเอียดครับช่วงที่คุมมอนซ่าเนี่ยปาลาดิโน่เป็นหนึ่งในโค้ชดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงครับเพราะเขาค่อนข้างมีพื้นฐานที่ดีครับหมายความว่าประสบการณ์ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนเริ่มการเป็นโค้ชก็เริ่มคุมทีมชุดเยาวชนมาก่อนโดยคุมทีมชุด U19 ปีของมอนซ่าจนกระทั่งขยับขึ้นมาครับรับงานใหญ่คุมทีมชุดใหญ่ในปี 2022 พร้อมกับอยู่รอดในเซเรียอาได้แบบสบายๆด้วยผลงานตรงนี้แหละครับกุนซือวัย 40 ปีถูกคัดเลือกโดยทีมงานของคอมิโซโดยตรงเลยครับแม้ว่าในช่วงแต่งตั้งนะครับ แฟนๆอาจจะแบบตั้งคำถามเยอะหน่อยเพราะว่าผลงานของอิตาลีโนที่ทำไว้นะครับแม้ว่าจะไปไม่ถึงแชมป์แต่การได้เข้าชิงชนะเลิศในฟุตบอลทั่วยุโรปทั้ง2ครั้ง2ปีติดต่อกันมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับแฟนบอลบางคนถึงขั้นว่าทำไมถึงไม่พยายามโน้มน้าวให้อิตาลีโนนั้นคุมทีมต่อไปไปเอาโค้ชที่อาจจะอ่อนประสบการณ์แบบเนี้ย มาทำไม ซึ่งร็อกโค คอมิโซในฐานะเจ้าของสโมสรตอบแบบชัดเจนทุกเม็ดเลยครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมอยากจะบอกทุกๆคนนะอยากจะเตือนทุกๆคนเอาไว้ว่าตอนนี้ผมเข้ามาบริหารฟิออเรนติน่าสโมสรเพิ่งจะรอดพ้นการตกชั้นไปเล่นในเซเรียบีในวันสุดท้ายของฤดูกาลนั่นหมายความว่าระยะเวลา 5 ปีที่เราเข้ามาบริหารเนี่ยเราเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกได้2ครั้งรอบชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียอีก1ครั้งผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลทั่วยุโรปได้อีก3ฤดูกาลติดต่อกันรวมถึงสร้างวิโอลาพาร์คซึ่งเป็นสนามซ้อมแห่งใหม่นะครับและที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าของสโมสรและเมืองแห่งนี้ตลอดไปผมบอกอยู่เสมอว่าผมต้องการพาฟิออเรนติน่านั้นกลับไปอยู่ในจุดที่เมืองฟลอเรนซ์และแฟนบอลวิโอลาสมควรได้รับตอนนี้เราเข้าใกล้การเป็น7สาวน้อยแล้วตรงนี้คือคำจำกัดความ ก้อนหนึ่งครับที่บรรดาสื่ออิตาเลียนเนี่ยมักจะยกขึ้นมาว่า ในเวทีกันโชเซเรียอาเนี่ยมี7สาวน้อยอยู่ก็คือ7ทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ได้หรือเป็น7ทีมใหญ่ประมาณนั้นอารมณ์เหมือนบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกนะครับคอมิโซก็บอกนั่นแหละครับ เราเข้าใกล้ที่จะกลับไปอยู่ใน7สาวน้อยแล้วและทีมของเราก็ได้เล่นฟุตบอลทั่วยุโรปเป็นประจำมันบอกถึงการเติบโตครับคอมิโซเล่าต่ออีกครับว่าสโมสรแห่งนี้จะไม่เสี่ยงต่อการล้มละลายอย่างแน่นอนต้องขอบคุณการลงทุนอย่างต่อเนื่องของเราและการเคารพกฎทางการเงินในวงการฟุตบอลรวมถึงกฎ Financial Fair Play ซึ่งไม่ใช่สโมสรใหญ่ทุกแห่งจะยึดถือ เราจึงได้รับการยกย่องให้เป็นตัวอย่างของสโมสรต้นแบบ ไม่เพียงแต่ในอิตาลีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงในยุโรปด้วยผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ แต่เกิดขึ้นมาจากการวางแผนอย่างพิถีพิถันและการคัดสรรบุคลากรอย่างรอบคอบถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างก็ตามแต่สุดท้ายการได้ตัวราฟาเอเล่ ปาลาดิโนเข้ามาเขาตอบโจทย์ทุกอย่างเขาคือโค้ชหนุ่มที่มีความสามารถและมีจิตวิญญาณของนักสู้ เขาเป็นผู้สร้างและริเริ่มที่ดีได้นั่นเป็นเหตุผลที่เราเลือกเข้ามารับตำแหน่งสำคัญต่อจากนี้และวันที่เปิดตัวครับปาลาดิโนก็อธิบายความเชื่อแนวความคิดปรัชญาในการทำทีมของเขาออกมาเน้นย้ำไปที่เรื่องของความสามัคคีรวมกันเป็นหนึ่งเดียวซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างมากสำหรับทีมที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่หรือคุณภาพนักเตะที่อยู่ในระดับสูงมากๆปาลาดิโนเชื่อว่า เมื่อไหร่ที่เรารวมกันเป็นทีมได้ครับ สิ่งที่ได้มาจะสามารถทดแทนเรื่องคุณภาพแบบรายบุคคลได้อย่างแน่นอนส่วนเรื่องของการเสริมทัพปาลาดิโนก็บอกประมาณว่าตลาดซื้อขายครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสกับปัจจัยภายนอกมากนักงานของผมก็คือการสร้างทีมด้วยผู้เล่นที่เรามีอยู่เป็นอันดับแรกคุณภาพในรายบุคคลสามารถสร้างความแตกต่างในเกมการแข่งขันได้แต่ความเป็นหนึ่งเดียวกันและการมีทีมเวิร์กล้วนเป็นวิธีที่คุณสามารถเอามาใช้ทดแทนในส่วนที่ขาดหายได้เช่นกันถึงแม้ว่าจะให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับแต่การเสริมทัพของฟิออเรนติน่าก็ถือว่าน่าสนใจครับเขาลงทุนซื้อนักเตะใหม่มา5คนครับมอยเซคีนมารินปรอนกาซิสดาบิดเดเคอาร์ครับอาเมียรุชาสันและมาติอัสมูเรโนรวมกับบรรดานักเตะตัวยืมครับที่ยืมเข้ามาพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดอันเดรียโคปานีอัลเบิร์ตกุดมุนสันยาซินอาร์ลีโรบินโกเซนเอดูอาโดโบเวซึ่งกลุ่มหลังเนี่ยส่วนใหญ่ครับเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และผ่านเกมระดับสูงมาพอสมควรในทางกลับกันครับก็มีกลุ่มนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยลงมาให้มันหักลบกันอย่างสมดุลทั้งนิโคลามิเลนโควิชอเล็กซานเดอร์โคโครินอันเฟรดดันแคนจาโคโมโบนาเวนตูราและเกตาโนกัสโตวิลลีเรียกได้ว่ามีทั้งขาเข้าและขาออกและพยายามทำให้ทุกอย่างมันสมดุลที่สุดพร้อมกับคุณภาพโดยรวมของนักเตะนั้นขยับเพิ่มมากขึ้นด้วยครับและถ้าเราได้ดูฟิออเล่นในซีซั่นนี้นะครับปรัชญาของปาลาดิโนมันค่อนข้างชัดเจนมากๆเน้นตั้งรับแบบตัวต่อตัวนักเตะจะดันเกมขึ้นสูงตามตำรับฟุตบอลยุคสมัยใหม่บีบพื้นที่แย่งบอลแดนบนซึ่งระบบดังกล่าวนะครับมันทำให้พื้นที่การเล่นของฝั่งตรงข้ามลดน้อยลงและบีบให้คู่แข่งนั้นต้องพยายามออกบอลเร็วซึ่งก็แน่นอนครับเมื่อคุณรีบร้อนโอกาสที่จะเสียบอลมันก็มากขึ้นและก็เข้าทางของฟิออครับจากวิธีการเล่นแบบนี้แหละครับมันจึงทำให้ฟิออเรนติน่านั้นเป็นทีมที่ได้ประตูจากการตัดบอลในแดนคู่แข่งเยอะที่สุดบนเวทีการโชว์ของซีซั่นนี้ ไล่ไปถึงแบบลงลึกในรายละเอียดเช่นปาลาดิโนเนี่ยนะฮะบอกให้นักเตะเว้นระยะห่างจากฝั่งตรงข้าม มีขอบเขตของตัวเองครับมากสุดได้เท่าไหร่น้อยสุดได้เท่าไหร่สมมุติว่ายืนห่างได้มากสุด10เมตรน้อยสุดคือ3เมตรต้องอยู่ในขอบเขตตรงนี้ครับและจังหวะไหนควรทำอะไรเร่งแย่งบอล หรือประคองหรือถอยลงมาแพ็กเกมรับ ทุกอย่างทำเป็นแบบกลไกอัตโนมัติโดยธรรมชาติ ไล่เลียงไปถึงการโหลดผู้เล่นเข้าไปในพื้นที่ครับก็คือเช่นการเอาฟูลแบ็กเนี่ยนะครับที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับขยับเข้าไปเล่นตรงกลาง invert เข้ามาแต่ที่ฟิออนั้นทำได้ทั้งสองฝั่งทั้งขวาและซ้ายขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสที่มันเหมาะสมครับเมื่อคุณมีผู้เล่นมากขึ้นในพื้นที่แดนกลางโอกาสก็จะมากขึ้น ทั้งเกมรับและเกมรุกโอกาสตัดเกมโอกาสการสร้างสรรค์ ซึ่งแนวทางปรัชญาแท็กติกเหล่านี้เอาเข้าจริงนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างจากยุคสมัยณปัจจุบันเท่าไหร่ภาพใหญ่ๆก็คือการบีบแดนบนครับแย่งบอลตัดบอลในแดนคู่แข่งแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกพร้อมกับเติมผู้เล่นเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นตัวอย่างก็คือการเติมฟูลแบ็กเข้าไปยืนตรงกลางนะครับ invert เข้าไปหลายทีมเล่นแบบนี้ครับแต่สิ่งสำคัญเหตุผลหลักๆคือการสื่อสารจากปาลาดิโน่ครับเขาให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นทีมอันดับแรกครับเขาพูดอยู่เสมอครับว่าหากคุณช่วยกันลดความผิดพลาดและแก้ปัญหาของคนอื่นภาพรวมของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเพราะสุดท้ายแล้ว แบบแผนแท็กติกปรัชญากลยุทธ์ต่างๆมันอาจจะไม่หนีกันเท่าไหร่ครับแต่นักเตะเนี่ยทำได้หรือเปล่า เล่นได้อย่างที่โค้ชคิดในหัวหรือเปล่าตรงนั้นแหละครับคือความแตกต่าง ของปาลาดิโนที่ซื้อใจนักเตะได้และทำให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมและรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นทีมนี้นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมเราหันไปมองตารางคะแนนของกัลโช่ณปัจจุบันฟิออเรนติน่าขยับขึ้นมาอยู่อันดับ3ของตารางครับตามหลังจ่าฝูงอย่างนาโปลีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อสื่อเข้าไปถามครับว่าโอ้โหคุณคือทีมที่น่าสนใจนะกลายเป็นหนึ่งในตัวแปรในการลุ้นแชมป์เลยหรือเปล่าหลังจากที่ผ่านมา11เกมปาลาดิโนเบรกเลยครับยังไม่ขอรับเครดิตอะไรทั้งสิ้นณตรงนี้ครับ ผมยกทุกอย่างให้กับลูกทีมของผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาเป็นทีมของผมจริงๆแล้วพวกเขาบรรลุถึงระดับการเล่นที่สูงขึ้นนักเตะแต่ละคนมีวุฒิภาวะความรับผิดชอบถึงแม้บางคนจะอายุน้อยแต่มีความเป็นผู้ใหญ่เข้าใจในหน้าที่และพยายามให้ความสำคัญกับสิ่งที่ได้รับมอบหมายตอนนี้ผมแทบจะไม่ต้องสั่งอะไรพวกเขาแล้วเด็กๆพวกนี้เรียนรู้ไวมากนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับว่าพวกเขาคือคนพิเศษสำหรับทีมทีมนี้จริงๆความพร้อมทางด้านร่างกายความพร้อมทางด้านจิตใจความพร้อมทางด้านความคิดทำให้ขุนพลวิโอลาครับสงบนิ่งโฟกัสกับเป้าหมายและถึงแม้ว่าบางช่วงบางตอนอาจจะมีการแก้ไขสถานการณ์ครับปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแตกต่างออกไปแต่ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นแหละครับเป็นทีมมีความสัมพันธ์ที่ดีทุกคนสามารถปรับตัวได้เร็วและมักจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการปาลาดิโน ทิ้งท้ายบอกว่าตอนนี้ทีมของเราเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆครับจนเราพร้อมที่จะท้าชิงในทุกการแข่งขันแต่ปัญหาก็คือเราต้องไม่ลืมว่าเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยเพราะฉะนั้นเท้าต้องติดดินอยู่เสมอ เราอยู่ที่นี่โดยรู้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับทีมที่ดีและเราต้องการแสดงผลงานที่แข็งแกร่งแต่เราเองก็มีความแข็งแกร่งในฐานะทีมที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆพวกเขาคือนักเตะที่ผมไว้วางใจเพราะสำหรับผมแล้วการหมุนเวียนทีมหรือ rotation ไม่มีอยู่จริงครับมีเพียงทีมและผู้เล่นที่สำคัญมากๆเท่าๆกันผมจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเสมอ และใครก็ตามที่ลงเล่นก็จะทำผลงานได้ดีด้วยแรงจูงใจผมคาดหวังในทัศนคติความคิดและความกระหายอยากที่ดีซึ่งไม่ควรขาดตกบกพร่องถ้าคุณเป็นลูกทีมของผมและเมื่อพวกเราทำพร้อมกันแบบนี้ได้ทั้งทีมเราจึงเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้นั่นคือวิธีการที่ใส่ลงไปในกลุ่มนักเตะชุดใหม่เหล่านี้ครับจากโค้ชคนใหม่ราฟาเอเล่ ปาลาดิโนแต่ก็อย่างที่ตัวเขาบอกได้แหละครับหนทางอีกยาวไกลเท้าต้องติดดินเสมอรักษามาตรฐานไล่ล่าต่อไปเรื่อยๆเล่นในแบบได้ใจกองเชียร์เก็บผลลัพธ์ตามที่ต้องการและทำให้ม่วงมหากาฬนั้นกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะต้องเป็นนั่นคือเป้าหมายอันแท้จริงครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ระยะทางระยะเวลาหลังจากนี้แหละครับความเข้มข้นจะเข้ามาพิสูจน์ในตัวของราฟาเอเล่ ปาลาดิโนและลูกทีมทุกคนเอามาฝากแฟนๆม่วงมหากาฬครับผมว่าน่าจะมีแฟนคนไทยหลายๆคนที่แอบคิดถึงทีมนี้อยู่นะครับสำหรับฟิออเรนติน่าเผื่อว่าหันไปมองกันโชว์แล้วแบบ ทีมนี้มันน่าเชียร์นะ ทีมนี้ที่เราคุ้นเคยกันมา ทีมม่วงมหากาฬทีมนี้แหละครับ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราให้เหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand บางคนเข้ามาติดตามอยู่เรื่อยๆเป็นแฟนประจำของเราแล้วอาจจะลืมครับอาจจะลืมกด Subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ